จังหวัดร้อยเอ็ด มอบรางวัลการประกวดหมอลำซิ่ง ในงาน The Best OTOP ร้อยแก่นสารสิน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานด้านหน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบรางวัลการประกวดหมอลำซิ่ง ในงานโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์เชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ โอท็อป ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมที่ สาม จ้างเหมาจัดแสดงผลสำเร็จ และส่งเสริมช่องทางการตลาดอาชีพของครัวเรือน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อป ผู้ผลิตสินค้าชุมชน และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง การประกวดหมอลำซิ่งในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคอีสาน และประชาสัมพันธ์หมอลำซิ่ง ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะของหมอลำ ให้สามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ ทั้งด้านการร้อง การรำ และการสร้างสรรค์การแสดง ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมทั้งส่งเสริมให้หมอลำซิ่งคงอยู่ ผลรางวัลการประกวดประกอบด้วย รางวัลชนะเลิศเงินสด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เงินสด แปดพัน บาท พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ รองชนะเลิศอันดับสอง เงินสด หกพัน บาท พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ และรางวัลชมเชย เพื่อให้หมอลำซิ่งคงอยู่และเติบโตเป็นศิลปะที่สร้างรายได้ และความภาคภูมิใจแก่ชุมชน